การ
แล้วเวลาที่เขาบอกว่าตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ก็ก็คือดูพื้นที่ใหญ่ๆตามตามตาม grid ที่เราเรียก grid เนี่ยของของการพยากรณ์
อ๋อมีหน้าชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าของเขาทำไมมันโดนซวยทุกทีเลย
นะ ไม่ไม่ ก็อันนี้ไงนะเนี่ยนั่นเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า microclimate นี่แหละ ในในทุกที่ในโลกนี้แหละมันมันจะมีรายละเอียด ที่เราเรียกว่า microclimate ผมดูอย่างง่ายๆนะกรุงเทพเนี่ยนะครับเอาแถวแจ้งวัฒนะกับแถวคลองเตยบ้านผมนะครับซึ่งห่างกันไม่กี่กิโลเองนะสิบนะสิบกิโลเนี่ยแจ้งวัฒนะฝนตกเยอะกว่าเยอะเลย
อืมอืม
นะครับเย็นๆทุกเกือบทุกวันเนี่ยทางแจ้งวัฒนะนี่คือ
จริงจริง
microclimate นะฮะ ที่ที่มันเกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลในละเอียดระดับนี้เราก็ไม่สามารถแยกแล้วบอกกรุงเทพมหานครมีหนึ่งสถานีอาจอยู่บางนาแล้วบอกว่าสถานีบางนาเนี่ยเป็นตัวแทนของกทมและปริมณฑลทั้งหมดมันก็ไม่ได้
ถ้างั้นก็เลยบอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ตกในกรุงเทพมหานคร
ใช่ ใช่ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไอ้หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยโดยประมาณเนี่ยนะครับเพราะว่าแบบเรามันจะบอกมาว่าในกริดนี้เนี่ย นะในกริดนี้เนี่ยพรุ่งนี้จะมีฝนตกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่